ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาตาม ลาวพัฒนาพอลี่ชุดหกตัว เข้ามาแล้วห้างวดซ้อนเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี่เจ็ดศูนย์เข้าเต็มๆเนาะค่ะภายในชุดหกตัวแต่ว่าพอลี่จับออกมาบ่ได้เนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วค่ะลาวชุดหกตัว จะเป็นตัวใดไปตามพอลี่ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาตามลาวพัฒนาพอลี่เนาะค่ะเมื่อวานนี่เข้าเจ็ดศูนย์แต่ว่าจับบ่ได้ เว้ากับ เอฟ ซี ทำไมเปิดแล้วเด้อ
มื้อนี้สิจับ จับสามคู่นี้จับสี่คู่ดี ส่ำนี้ล่ะ ให้ส่ำนี้ว่าแม่นนี่
จับเจ้าครูมันนี่กัน อืมก็สามคู่คือเก่าเด้อ
ส่ำเก่าน่ะ อืม
สามคู่คือเก่าตัว
เออ
มาบอก เอฟ ซี เพิ่นจับเอา เอฟ ซี ก็บ่จับคือเก่า
เพิ่นให้เพิ่นไปเบิ่งอัน หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนี่
แม่เฮ็ดอีหยัง
เดี๋ยวนี้สิเฮ็ดหลักกันเนี่ยให้เบิ่ง
อืมคือเป็นหมวกเป็นอีหยัง
บ่แม่นมั่ว
รักนั่นรักนั่นรักนี่
นี่ หลักพันหมายถึงตัวนี้
นี่ เอฟ ซี สิงงเลย
หลักร้อยหลัก หน่วยไปหลักสิบหลักหน่วย
มันสิงงอยู่เลยเนาะมันจัง
บ่งงงงจั่งใดเขียนตัวหนังสือบอกอยู่เนาะ
มันเรียกหยังคือสายลายเนาะ
หลักพันมันก็มีตัวนี้กับตัวนี้ หลักร้อยก็มีตัวนี้กับตัวนี้แล้ว เราก็มาเบิ่งอยู่ในนี่แล้วก็ไปจับใส่
หลักสิบ
อืม เราเราจับ ไปอย่างละตัวเท่านั้นเองเพียงแต่ว่าแต่เพิ่นสิจับจั่งใดยังบ่รู้ ให้เบิ่งในนี้ล่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งอัน
อธิบายเพิ่นฟังเจ้าของว่านะ
ของมื้อวานนี่ มีอยู่ครับแต่ว่าจับบ่ได้
เข้าสองงวดซ้อนเลยเด้อเนาะ
สองงวดซ้อนมีแต่เจ็ดศูนย์
สองงวดล่ะ
แล้วก็สองงวดซ้อนก็ให้มาแต่เจ็ดศูนย์คือกัน
ถ้ามาจับเพิ่นจับว่านั่น ภายในหกตัวมันมีสองงวดล่ะ
ครับ บัดนี้เรามาเบิ่ง
ที่ว่าเจ็ดศูนย์
วันที่เท่าไหร่คุณตุ๋ย
วันที่สี่
สามหรือสี่
สี่ ของมื้ออื่นไหมมื้ออื่นวันพุธที่สี่
สี่เนาะ สิอธิบายให้เพิ่นนั่นกัน ครับเป็นไอ้ ลาวพัฒนาของวันพุธที่สี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว หาแนวนี้เพิ่นมันจับยาก จับลุยหน้าลุยหลัง
ถ้าเข้ามาแล้วว่าแม่นหกหกงวดแล้วติหกงวดแล้วเนาะ
อืมหาหกงวดแล้วละ
หกงวดติดแล้วที่เข้ามาอยู่
แต่ว่ามันก็มีจับได้จับบ่ได้ ก็ บัดนี้ก็เลยสิวางหลักแน่นอนให้นำจักหน่อยหนึ่งครับเพื่อว่า ผู้เพิ่นสูงอายุเพิ่นสิบ่เข้าใจให้เพิ่นได้อ่านนำครับอันนี้ที่ให้มา หกตัวนี่ เห็นบ่เห็นบ่
เห็นชัดเจนนะ
ครับที่ให้มาหกตัวนี่ก็หมายถึงว่าบ่แม่นพ่อใหญ่ลี ให้มาถึงหกตัวนี่เด้ครับ อันนี้ คืออันนี้ชุดจับเองครับว่าเลขมันสิออกภายในหกตัวนี้ พ่อใหญ่ลีให้มานี่สิให้มาซ้ำนี่ครับ การให้สิให้จับอยู่นี่ แต่ว่าคันเฮาอยากจับเองนี่คือพ่อใหญ่ลีวางมาให้หกตัวแล้ว ว่ามันเลขมันอยู่ในนี้ละ มันสิจับง่ายขึ้น พ่อใหญ่ลีจับมาให้กับบางที่มันก็ถูกบ่หรือบ่ถูกจังนี้บัดนี้ก็เลยผู้เพิ่นสิเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่จับจังใดก็เลยวางเป็น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยให้ว่า แต่ละหลักมันมีตัวใดแน่ครับ
หลักหน่วยคือบ่มีนอหนู
ใส่
คือว่าเขียนห่วยนะห่วย
โอ้โอ้
หลักหน่วยก็สิมีหอหีบนอหนูวอแหวนมาอีกยอยักษ์
เอาไหมนะครับเอาไหม
หน่วยเอาเอานอหนูใส่ทางหน้าคือบ่ โอ้ยบ่แม่นนอหนูใส่กลางนี่เด้อทางหม้องวอแหวน
เออ
อืม วอแหวนบัด ยอยักษ์บัดอืม
มาลบไม้บนหน้าหมองนี่
เว้าไปนะสิเสียเวลาเนี่ย
เอากระบอกน้ำเพิ่นได้ไหมล่ะไม่ได้กินแล้วไหมล่ะ
ถ่าย อ้าว ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดหลักหน่วยผิดเพิ่นเขียนหน่วยบ่ถูกเพิ่นกำลังลบออกใหม่อยู่
โอ้ยจังซี่ล่ะครับผู้เฒ่าเขียนหนังสือครับ
เดี๋ยวรอจักหน่อยเด้อ เพิ่นเขียนคำว่าหน่วยบ่ถูกเพิ่นเอาแต่หอหีบเขาเจ้าก็อ่านหลักห่วยซั่นน่ะ หอโอรอไม่เอกห่วยหลักหลักห่วยเนาะ
<laughs>
เพิ่นบ่เอานอหนูใส่เพิ่นกำลังลบ
ลืมนะครับเด้อ
ออกอยู่ หลักหน่วย
เบิ่งแต่ว่าเขียนเลขมันสิตกหม้องชื่อใดลืมบ่ได้เบิ่งตัวหนังสือคักปานนั้น
หลักหน่วย มันเขียนบ่ถูกมันกำลังลบ ภายในหกตัวมันเข้ามาแล้วเนาะ ว่ามันสี่งวดแล้วติหรือห้าแล้วบ่เนาะ
ประมาณประมาณนี้ละ
ห้างวดแล้ว
เดี๋ยวให้มันแห้งก่อนจั่งค่อยเขียนอธิบายให้เพิ่นฟังก่อน นี่ครับไอ้ สิวางเป็นหลักมาให้อันนี้บ่แม่นว่าพ่อใหญ่ลีดึงมาถึงหกตัวนี่ คันเข้าหมายถึง เข้านี่หมายถึงว่ายามจับได้ก็มียามจับบ่ได้ก็มีแต่อันที่พ่อใหญ่ลีให้นี่คือมีตัวนี้แค่นี้เด้อครับเด้อมีสี่ตัว มีสามตัวสองชุด แล้วก็สองตัวนี่ สามคู่ นี่แหละครับ ผู้ลางคน เอ่อ เพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นก็เลยว่าสินั้น เพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นก็เลยสิว่ามันมันหลายตัวนะ อันนี้คือ เดี๋ยวก่อนนะครับ
สามสิบ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
เดี๋ยวกำลังทายเลขนะ
อันนี้ก็หกตัวนี่หมายถึงว่าให้ให้ชุดมาจับเอง คัดออกมาว่ามันสิเป็น มันสิออกอยู่ในนี่แหละครับ ก็เลยวางหลักมาให้
ฝาก
วางเป็นหลัก หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาให้
อืมได้ยินแต่เสียงรถบ่ค่อยได้ยินเสียงรบกวนค่ะฝาก
ครับ
แห้งเพจนี่หยัง
สร้างบ่ได้ แล้วก็ไอ้
อัน YouTube หวยนี่ไหม
อันนี้วางมาเป็นสี่ตัวครับ
หวยอะ
อันนี้ก็
หวย
วางเป็นสามตัวสองชุด
ซื้อซื้อเพจหยังตั้งเพจของ
สามตัวสองชุด แล้วก็ สองตัวนี่ก็สามชุดครับ
เพิ่นมาบอก เอฟ ซี จับเอาอยู่เพิ่นก็ว่าเพิ่นจับบ่
ก็
เอฟ ซีนั่นแหละเขาสิได้ตามถือว่าเพจหยังพ่อหยัง
เป็น
จั่งเห็นนั่น เพิ่นจั่งสิเข้าใจ
เจ้าจับบ่ถูกเนาะมันออกอยู่ในหั้น
คงเข้าใจเนาะครับเนาะเขียนตัวหนังสือกำกับไว้อยู่ครับ อ่ะเขียนหนังสือใหม่ก็นำคือบ่ถูก เฒ่าแล้วบ่
มันแห้งไปเพิ่นเขียนบ่ถูก
คันผู้ใด ถือแม่นๆเนี่ยเขาตามเนี่ย
ตามแล้วเขาก็
ตามเอานำมันแล้ว
เขาให้เงินพร้อมเด้อ เอฟ ซี เขาให้เงินผู้ใดบอกแม่นก็ได้เงินมา ห่าลางคนได้เงินหลายอยู่ ผู้ใดถูกนำผู้ใดเขาสิโอนให้จั่งซี้แหม
อืม
ได้เงินดีอยู่นะผู้ใดบอกเพิ่นแม่น
พี่รักเลขอยู่รักเลขไทยลาว
เอาอันตัวคุยกับเพิ่นเด้อบัดนี้แล้วอันยกอันนี้เบิ่งสิตัดผมให้
เออไปไปตัดผมอื้อ แม่นอยู่ส่วนมากมันจะเป็นสูตรคำนวณนะ เลขสูตรกำลังวันก็มีเลข
นี่ครับ
วันจันทร์มีเลขใดวันอังคารมีเลขใด
บอกชื่อสัตว์ที่ร้องแล้วเรียกชื่อตัวเองมา อันดับแรกต้องบอกมาสักสามชื่อก่อนครับ สัตว์อะไรที่มันร้องแล้ว
ดังแล้วคันพูดแม่นๆ
เรียกเป็นชื่อของตัวเอง
อ่าพอนี้เพิ่นไปตัดผมแล้วเพิ่นไปแล้ว
มีอะไรมั่ง
มันกำลังไปตัดผมให้ลูกค้าอยู่
อ้าวแพ้ที่ไหนเรา
มีคนมาตัดผมมันก็เลยลุกขึ้นไปตัดผมให้
เพลงมันเขาร้องเพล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 งนี่ ว่าอะไร
อย่างว่านี่เข้าเจ็ดศูนย์เข้าเจ็ดศูนย์มาสองงวดซ้อนแล้วเนาะค่ะเลขลาว
แล้วก็ม
โอเค
ถ้าตอบไม่ถูกจะเข้ากอมี
แม่น
เลขดัง
อะไร
เลขลาวมา
อันเพจผู้ใดดังๆเขาตาม
อะไรเอาลอง
อ่าอันนี้พอลี่เพิ่นให้มาของวัน
เอาสามชื่อก็ก่อน
อันนี้มีเลขอยู่มีสูตรอยู่
ที่สี่เนาะค่ะ ของวันที่สี่เพิ่นให้เก้าศูนย์หนึ่งสี่สามสองเนาะ
สูตรลาวสูตรไทย
อ่าถูกต้องไม่โดน
จับคู่ก็สี่ศูนย์สองเก้าศูนย์สี่
บ่ได้คำนวณยากตัดเอา
จับสองตัวเก้าศูนย์ศูนย์สองศูนย์สี่
งวดว่าหันเขาทั้งสาม
อ่าแม่น เสียงรถอยากรบกวนนะค่ะบ่ค่อยได้ยิน
ปกติ
ค่ะ ผู้ใดบ่มักในนี่ก็สามารถเอาไปวิ่นเอาภายในหกตัวพอลี่เนาะค่ะ
ตา
มันก็เข้ามาแล้วประมาณห้างวดซ้อนแต่ว่าเพิ่นจับบ่ได้ปานใดเนาะค่ะ
แต่ว่าเป็นเด็กมันก็เลย ให้หาแค่สาม
งวดได้งวดบ่จับคู่บ่แม่นปานใด
อีอี
เอฟ ซี เอาไปจับเองเนาะค่ะ
ตัดผมตัดผมเปลี่ยนจะหาได้ไหมลองดู
มันออกภายในหกตัวนี่ ไปวิ่นจับเอา
วันนี้วันนี้ก็สิบเจ็ด
ขยับมาอีก
เพิ่นว่าเพิ่นจับหลายตัวเพิ่นบ่มักเพิ่นจับให้สามคู่เนาะค่ะ
เอาอย่างนี้ก็ได้เอาถามไอ้ที่สิ่งที่มองเห็นก็ได้
ค่ะ มักก็จัดบ่มักก็ผ่านๆเนาะค่ะ
เป็นคุณรู้รอบตัวไหม คนทุกคนตัดผมเพื่ออะไรกำลังตัดผมอยู่
ขอให้ เอฟ ซี โชคๆมันๆลำๆรวยๆ
ไม่ใช่ไม่ถูก
สามตัวแตกสองตัวแตก เล่าชุดหกตัวพอลี่ในวันที่สี่เนาะค่ะ
เอาก็ตอนให้ถูกไง ถ้าถูกแล้วตาจะบอกเองว่ามันถูก
เฮงๆปังๆ
ทำไมผู้หญิงเขาให้ไว้ผมยาวได้
สวัสดีค่ะ